เขียงน่ะซื้อใหม่ได้แล้วเด้อ <laughs> มันยังใช้ได้อยู่บ่ มันสีนั่นซื่อๆ เนาะ
ใช้ไปจนกว่านี่แหละ
เอา เฮ็ดหยังกินครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขาเป็ด
อ๋อ ได้ขาเป็ดมาคั่วสู่พี่น้องกิน โอ้ เครื่องเทศเรา เครื่องสมุนไพรเราก็มี กระเทียม พริก หัวฉิงไค ใบมะกรูด พี่น้องครับ จะทำเมนูอะไร
จะแกงอ่อมเป็ด
แกงอ่อมเป็ดเด้อ คนนึกว่าจะคั่วสมุนไพร บ่แม่นเนาะ แกงอ่อมเนาะ เอา
เครื่องแกง อ่อมใส่ผักชีลาว คั่วก่อน คั่วเครื่องแกงก่อน ใช้มือทำนะคะ ไม่ได้ใช้ตีนทำนะคะ บอกไว้ก่อน
หอมมาก คั่วมันสุกหอม
ๆ บ้านค่อยใช้แต่มือนะ แต่บ้านที่อีมันพูดนะ มันใช้ตีนทำ พี่น้อง พ่อแม่พาเฮ็ด อันนี้เนื้อเป็ดนะคะ ไม่ใช่เนื้อไก่
เสียงใบพัดลมเลยนะพี่น้อง คันบ่เปิดบ่ได้ เพราะว่ามันอับ เปิดระบาย เอา ซอยมะเขือ ซอยผัก อ๋อ พี่น้อง บัดทีนี้ก็ยังใส่อันนี้แล้วเป็นสีนี่ ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ซอยผัก ผักชีนี่มันหอมเลย อ่อมปลาไหลเนี่ยใส่ โอ้ย คัก ใส่อ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ผักลงเลยพี่น้อง สุกแล้ว เปื่อยแล้ว
หอม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย กินไป ฮอดพี่น้องอยู่อเมริกาพุ้นล่ะ กลิ่นหอมมันนะ จอด หอมผักชี หอมมากๆ
มา มาพี่น้อง มาแล้ว แล้วบัดนี้ เพื่อสิแล้วกัน แปดบ้านเสียงข่อย โคลงเคลงเฮ็ดกับข้าว กินได้ มันไม่ได้เผ็ด แซ่บเลย แกงอ่อมเป็ด ใส่ผักชีลาว
เผ็ด เผ็ด แล้วมันเผ็ดอยู่บ่อีหลีเนาะ
มันบ่เผ็ด คนคือ เออ
อย่าบอกเด้อ บ่กินให้เจ้าเด้
แกงหน่อไม้เผ็ดกว่านี้ เอ้า กิน เมื่อคืนนี่ 5 ทุ่มบอกแม่อยากกินข้าวว่าซั่นนะ ก็ลุกขึ้นมาหาให้กิน เพิ่นบ่กินเด้ตอนหัวเว็นน่ะ แซ่บ บักแดงน้อยก็ป่วย กระโดดไปกัดกับเขา กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ก็สิว่าเป็นยังลูกมันก็ต้องกระเดียแต่ เขามุกเข้าใจค่ะได้วาดรูปนะ หอมผักชีลาวเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี อ่อมใส่ไข่ อ่อมเป็ด อ่อมเบิ่ง ข้าวบ่ได้อุ่นนึ่งแต่เช้านี่ นึ่งตั้งแต่ 7 โมง มีตู้เย็นแช่ผักแช่นั่นแช่นี่แช่นมแช่เนย มีแฮงใจเนาะ แนวกิน
ปลาแซลมอนยัง มื้ออื่นกินมันเฮ็ดให้
มื้ออื่นเรานึ่งข้าวเด้อตอนเช้านะ แล้วกับอันปลาหั่น ทาอันนั้น รสดีแล้วก็อบเลย มื้อก็วันพุธ มันเจ็บแฮง
เจ็บจริงนะ เอามันคือกัดข่อยเรียนไป คือยังเกี่ยวว่าถึง 30 วิ
แข้วมันคมไอ้เพชร หมามันเป็นวัยรุ่น หมาอันนั้นบ่เกินปี 2 ปี
เออ
เจ้าของก็เฒ่าล่ะ ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยตีกันเนาะ ลองเบิ่ง บ่แม่นว่าเด็กน้อย เขาเอิ้นอิหยังก็ วัยรุ่น วัยหนุ่ม ตีผู้เฒ่า แซ่บบ่ ใส่ตูดแล้วกินข้าวค่ะ แล้วลองกินมันดูเนื้อเป็ดน่ะ เออ อันนี้แบบ ใช่ออกแล้ว อันนี้อะไรเหรอ ทำอะไรนี่ มันก็กินเนื้อ เนื้อกินกับไข่
เขาแข็งคมเขาจับเลย
โอ้ จักแล้วเนาะ เจ้าเขาไปลองมันกัดลงมันจะมาถามโซ่เขาอยู่นี่ เขาบ่ฮู้นำดอก อ่ะ มันไปกัดเขาก่อน มันเป็นจั่งซั้นล่ะ มันไปได้ไรซ้ำ เขาจะกัดมัน มันมีตัวเมียบ่ ว่าแบบไปแย่งผู้สาวเขา
ไก่
เอาเตียงขึ้นก็ได้บัดนี้ สิไปแล้วบัดนี้ มาแล้วแม่มากิน บ่กินบ่
กินแล้วนะ
แซ่บอีหลียอมรับ จะหาเอา
อิ่มบ่ลูกข่อยนะ ได้ 6 นาทีแล้วก็อิ่มแล้ว
แซ่บอีหลีนะ
เอาเก้าอี้เพิ่นออกไป อึ๊บ โอ้ย ตัวอ้วนพี่น้องเอ้ย ตัวพอไป ครับ ทาแป้งหน้ามันออกหมด
แล้วไปหาเบิ่งรายการเพลง เขาเจ้าประกวดร้องเพลงกัน คนมักเสียงเพลง
ไปกับฮอลลีวูดไปแล้วไป คาวบอยตะวันตกแล้ว ขี่ม้าอยู่กลางภูเขาหมดแล้ว แนวคนมาเบิ่ง เต้นคึกๆ ไปเลย
เบิ่งหยัง
หนังคาวบอย
เบิ่งหยัง กรุณามาอยู่ข้างนอก
เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งเสียงแฮง
ข้อยต้องซักคู่มื้อ คู่มื้อซักผ้า จักมันมาจั่งใด เต็มตะกร้าคู่มื้อ
มาหยิบมันเข้าไปซักบ่
ซักคู่มื้อ
เดี๋ยวพาไปใส่ถังมาทำ ถ้าได้หอนดอกมันเอาไปซักอีกแล้ว
มันสามโตแล้วมื้อนี้ข่อยนะ ของฮ้อน ใส่แล้วค่ะ ถ้าเหื่อย่อยเอาแล้วค่ะ ถอดแล้วค่ะ ถ้าอากาศร้อนข้อยก็สิเปลี่ยนเองดอกเสื้อผ้า ข้อยบ่ต้องมารอให้คนมาเว้าให้ข้อยดอก เขาใส่เบิดมื้อเบิดเว็นน่ะ
ผักชีข่อยไปใส่หมด
โอ้แซ่บว่ะ ถูกพร้อม เป็ดถูกกว่าไก่อีก
มาแล้ว
79 บาท สี่น่อง เออ 97 บาท
น่องมันแพง
สี่น่อง
ตัวนึงเลย 8 บาท ตัวละ 400-500 600 อยู่แล้ว
อ่ะ เป็ดสดเนาะ
ได้มาทำไง เป็ดสดยังเท่าไหร่เนาะ ได้สักกิโลเอง
แพงคือกัน โลละ 150 บาท
อยากได้เอามาเฮ็ดนั้น ต้มส้มกิน ก็แบบขำ ต้มส้มเป็ดนะครับ มาอ่ำ อ่ำเป็ด มีผู้เฒ่ามันพาอ่ำกินกัน อ่ำเป็ด อยากรู้ว่าพิมพ์เบิ่งอ่ำเป็ดสูตรอีสานมันก็ขึ้นเบิดแล้ว เฮ็ดตามเพิ่นเบิด แซ่บมากเลย
แซ่บ ถ้าบ่แซ่บกินบ่ได้ หิวข้าวนำแหละ
ลาบไก่งวงบ่ได้เคยกินเลย
ได้เอากิน
ครับ อยากกินแต่ผักมันนะ ผักชีมัน มะเขือ เดี๋ยวประมาณมันบด มันครับ กินไหมแม่เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ